วันนี้ผมเอกภาณุได้รู้ข่าวมาว่าในช่วงนี้เนี่ยพี่บี้จะไม่อยู่สตูเป็นเวลาหลายวัน แล้วอยู่ๆในสมองผมก็คิดเรื่องดีๆขึ้นมาได้ ผมก็เลยจะกลับไปสตูเดอะสกาเพื่อทำการยึดซะเลย <laughs> อะไรที่เป็นของพี่บี้เอาออกไปให้หมด แล้วเอาของเอกภาณุไปวางแทน คราวนี้แหละบริษัทพี่บี้จะต้องตกเป็นของผม เพียงผู้เดียวเท่านั้น ทุกคนครับ คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าพี่บี้นะครับเขาไปดูไบกับทุกคนนะ ผมก็เลยนะ จะมาดูแลออฟฟิศเดอะสกาแทนนะ คือหลายคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าอยากให้เอกภาณุมาเดอะสกาเมื่อพี่บี้ไม่อยู่นะฮะ คือผมว่ามาก็ได้นะ คือตอนนี้เราก็ยศเท่าพี่บี้ใช่ไหมแชมป์ไอซ์ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
จริงๆพี่เรียกว่าบี้ได้ป่ะแชมป์
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เห็นป่ะว่าเรามันก็ตำแหน่งเดียวกันนะ ก่อนอื่นเลยฮะแชมป์ไปกดออดดิให้คนมารับดิเนี่ย ซี อี โอ มาเนี่ยให้นั่งรอเลยนานๆไปกดดิ กดอย่างนั้นระวังเขาปาขวดออกมานะน้อง
เฮ้ยเงียบกิ๊บมันพังพี่เอก
ไม่เป็นไรแชมป์เข็นไปก็ได้แต่เขาอาจเจอหน้าอาจจะสะดุ้งก็ได้นี่ ซี อี โอ เอกมานะทุกคนนะเข็นไปเลยครับ อืมเนี่ยครับดูความพยายามของทีมงานผมครับดูความพยายามของทีมงานผมเฮ้ย เออดีมากแชมป์สุดยอด
ใครมันลดน้ำให้ลื่นวะเนี่ย
เนี่ยถ้าผมมาบริษัทนี้สิ่งแรกนะที่ผมจะประเมินแทนน้องบี้นะฮะสตูคุณรกมากรกจริงๆคือแบบทุกคนดูดิเฟิร์นแพนกล้องดูดิดูดิแล้วดูดิไม่ทำงานกันถ่ายรูปเล่นโปรโมทของตัวเองด้วยดูดิแมนนี่
อะไรครับผมเอ้ยสวัสดีครับ
เฮ้ยแมนรู้เหรอวันนี้พี่มาเนี่ยพี่มาดูแลแทนบี้พี่คือ ซี อี โอ อีปิกไทม์เออวันนี้แมนไอ้มาร์คเวลามึงทำงานมึงเอามาถ่ายอะไรของตัวเองอะ จบแล้ว
เออผมคืออะไรอ่ะ
คือบี้ไอ้บี้อ่ะบอกพี่อ่ะให้มาดูแลที่นี่วันนี้พอเขาไปใบดู
ดูไหม
ไอ้จ้าผมมาเนี่ยสิ่งแรกที่ผมเห็นนะครับพ็อปลุกมากเฮ้ยถ้าอยู่อีปิกไทม์อย่างนี้ไม่เห็นนะรู้ไหมเป็นไงถ้าสมมติพี่มองไปแชมป์จะวิ่งเก็บแล้วดูนะพี่หันปุ๊บมันจะไม่มี
ยังไม่หันเลย
อ่ะหันปุ๊บมันจะไม่มีอ่ะดู เฮ้ยตอนนี้พี่ตำแหน่งอะไร ซี อี โอ พี่ไม่ใช่ครีเอทีฟแล้วนะเว้ย
อุ้ยตายตายตายเอ๊ะเอ๊ะ
ไอ้มาร์คช่วยเขาดิ
โอ้ เออผมขอพูดถึงพี่ออมหน่อยผมเห็นพี่ออมทำงานหนักอยู่คนเดียววันนี้ผมเห็นความพยายามของคุณผมให้คุณกลับบ้านได้เลย
วันนี้ลาเลยเหรอ
ใช่ครับคุณไปหาแฟนหรือหาผู้ชายสิบคนร้อยคนได้เลยครับใช่
เอาจริงไปจริงนะนะ
จริงดิเขาทำงานหนักมากเขาดูแลหมูท้าด้วย
ใช่
หน้าใหม่เต็มไปหมดเลย
ใช่ครับหน้าเก่า
ชื่ออะไรแนะนำตัวดิช้างม่วงมึงชื่อช้างม่วงเหรอ ตัวแทนในม่วงช้างอะไร
ช้าง
คนใหม่หมดเลยเหรอเนี่ยไหนไหนแนะนำตัวดิอันนี้ชื่ออะไร
ชื่อบอลครับ
ฝึกงาน
ชื่อโอมครับฝึกงานตัดต่อครับ
นุ่นค่ะฝึกงานพอ
อ้นครับฝึกงานตากล้องครับ
น้ำฝนไงคะ
ทำหน้าที่อะไรครับ
แอดมินค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้พี่มีเรื่องรบกวน คนนั้นพี่ไม่อยากทักอ่ะ
ใช่เหรอ
ไปเลยไม่เอา พี่รู้สึกไม่ชอบเขา เขาไม่ทำงานแล้วมันงานเขาช้าแล้วแบบไม่ได้ออกคลิปไงมานี่มานี่เฟิร์นถ่ายให้เห็นเขาด้วยนะเขาจะออกคลิปผม
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ยืนตรงนี้อย่าบังนะยืนตรงนี้
เออ
อันนี้นี่นี่ชู
ของใคร
ของของแมน
ซื้อได้นะเดี๋ยวขึ้นไอจีให้ แชมป์มีของฝากให้เขาปะ
อะไรอ่ะ
อ๋อ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะไอ้แชมป์ ไม่มีแหนบไหม
เจ็บ
ไม่ออกคลิปพี่มันต้องไม่มีไม่มีขนจมูกดิครับเออ
แชมป์
ไม่คือตอนนี้ทีมงานพวกผมต้องรีบทำงานเพราะว่าพี่บี้ใช้ให้ทำงานหนักมากคือพี่จะปรับเปลี่ยนทั้งหมดเลยใช่ไหม
พวกคุณต้องฟังผมสิผมมาดูแลแทนน้องบี้
เป็นน้องเขาเลย
ที่ฟันเรียงสวย
ๆไอ้ฟันห่างๆอ่ะ เอาลงนะตัดลงนะเควินเควินสวัสดี คุณทำอะไรครับเควินวันนี้กำลังทำงานครับวันนี้ผมมาเป็น ซี อี โอนะเควินเห็นบอกทำวิเคราะห์หลังบ้านใช่ไหมวิเคราะห์ต่อไปนะเดี๋ยวเราผมถามไม่ต้องตอบไม่ได้นะเควิน แชมป์เอาโต๊ะออก เอาโต๊ะเขาก็เอาออกให้หมดจัดให้ใหม่
แต่เดี๋ยวพี่บี้ก็กลับมา
กลับมาให้เขายกกลับมาเองดิ คุณใครคุณเป็นใคร
พี่เอก
พูดใหม่สิ อะไร
พี่เป็นซี อี โอที่นี่ใช่ไหม
พูดถูกเข้าใจผมหน่อยนะ ว่าผมมาในมาดอะไรวันนี้แต่ก่อนเราอาจจะเป็นเพื่อนกัน
คนพิการ
ใช่ใช่ เอารูปพี่กับทีมไปแปะตรงนั้นแทนนะ
เฮ้ยเอาออกเลยครับ
เอาออกออก
เขารักมากนะพี่
เขารักแต่ผมรักไหมล่ะวันนี้ผมมาเป็นซี อี โอผมไม่ได้รักรูปนี้คุณต้องออกดิ
ถ้าเขากลับมาไม่เจอนี่เรื่อง
ก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของผม
อุ้ยลูกกี่ปีแล้วอ่ะ
เวลาผมไปไหนมาทำงานนอกสถานที่ผมก็จะพกรูปแฟนตลอด
อ๋ออันนี้เรียกเต็มปากเต็มคำว่า
แฟนครับ
เฮ้ย
เพลงนี้อย่าไปฟังบ่อยมันไม่ดัง
ไม่ดังเฮ้ย พี่ท็อปร้องได้
ร้องดิ
อยากบอกรักเธอ
เอามันออกไป ไล่มันออกไปเลยไปเลยมึงไปฟังอะไรของมึงมาแกะโล่เรากลาง ใช่
นี่
ช้าใหม่
ทุกคนวันนี้มีข่าวดีจะมาบอก ตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์สำหรับคนเป็นสิวมาแนะนำทุกคนค่ะ นั่นก็คือ Pimple Story นะคะ จะมีทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน นั่นก็คือครีมแต้มสิว Pimple Story ช่วยในเรื่องลดการอักเสบของสิว แถมยังช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวอีกด้วย ใครที่มีสิวก็แต้มเฉพาะจุดลงไปได้เลยค่ะ ส่วนอีกตัวหนึงนะคะจะเป็นน้ำตบ Pimple Story ที่พัฒนาขึ้นมาสำหรับคนเป็นสิวโดยเฉพาะ ช่วยลดความมันบนใบหน้าที่เป็นสาเหตุให้เกิดสิว แถมยังช่วยทำให้ผิวแลดูกระจ่างใสอีกด้วย สามารถสั่งซื้อสินค้าได้แล้วที่ ไอ จี Pimple Story หรือ ไลน์ แอดด้านล่างนี้เลยค่ะ
ฝากโพสต์ลงหน่อย เพจบี้สกายนะ
ได้ค่ะ
บอกว่าของรีบซื้อกันเยอะๆเดี๋ยวมันหมดคิวินคิวิน นี่หน่อยเฮ้ยผมเรียกมาดิ มาดิ
พี่
ก๊อฟก๊อฟ
เฮ้ยใครเนี่ย
บอกคินแบบต่อตัดอีบิกไทม์หมดเลยนะ
ไม่พอแค่นี้ หน่อยได้ไหม
โอเคตัดอีปิกไทม์หมดเลยนะไม่ต้องตัดบี้เดอะสกาแล้ว วิเคราะห์จากช่องผมไม่ต้องวิเคราะห์บี้เดอะสกานะ
อืม
เอาไปหมดเลย โอเควิเคราะห์ช่องผมนะเดอะสกาไม่ต้องดู
ได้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 
ดูว่าอีปิกไทม์ควรทำคลิปอะไร
ได้ได้บี้เดอะช่องอะไรอ่ะบี้บี้บี้คือใครได้
เรียกเขาว่าอะไร
ได้อย่างเดียว
เรียกผมว่าอะไรครับ
ดอนเอก
แปลว่า
เฟีย Godfather
แล้วซี อี โอคนเก่าเรียกว่า
ใครคือซี อี โอคนเก่า
น่าต้องอย่างนี้
ใช่ไหม
เอาเพิ่ม
เออได้
มาครับ ใครโมคิดไอเดียพวกตู้นู่นเรื่องคุณปะ
ตู้อะไรปะ
ตู้ไอ้กดน้ำต่อ คนเก่งนะคนเนี้ยผมมีของรางวัลให้คุณ หลับตาก่อนปิดตาปิดตาเขาหน่อย
เฮ้ย
ไม่มีไม่มีกูหยอกอย่าอย่าอย่าขอร้องขอร้องอย่าทำอย่างนี้
Hello. Hi.
อุ้ยไม่เอาไม่เอาตากูขอร้องไม่เอาไม่เอากูจะท้องกูจะท้องอย่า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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ลองลองลอง ไม่ไม่ไม่
ไม่เอา ออกไป
สองแสนนั้นเนี่ย
สองแสนมึง แต่พอแล้ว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 ไอ้แม่
จริงๆเขาแสดง
เฮ้ยอุ้ยมึงอย่าเอามาอย่างนี้สิ ไอ้มึงใครเนี่ย
คนรางวัลดีเด่นให้ท็อปด้วยให้ท็อปด้วยไม่ได้มานาน
ไม่มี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 
แป้งดูแป้ง ดูหน้ามันสิดูแป้ง ดูแป้ง กูแล้วมึงพอใจหรือยัง ผมจะไล่เช็คว่าใครทำงานอะไรบ้างนะครับวันนี้
นี่ทำอะไร
เสื้อประจำบริษัท ทั้งหมดขอเสื้อแป๊บนึง อ่าไปแจกแจกให้หมดเลย อันอันนี้คลิปคุณตัดคลิปอะไรอยู่เนี่ย
ร้านสกาหมูกระทะรู้จักไหมครับ
ลุกไปนั่งเล่นอาวีก่อนไป ไปไปนั่งเล่นอาวีก่อนไป
มาทุกวันเลยได้ไหม
ฮะ
มาทุกวันเลยได้ไหม
เขาแต่เขาจะไปใช่ไหมครับทั่วโลกนี่ใช่ไหมผมได้มาบ่อยคุณทำอะไรนะบัญชี อะไรมันคำนวณอะไรเนี่ย
คำนวณ ตัวภาษีครับ
อะไรของมันคุณไม่ทำอะไรก็กดละ เป็นไรอ่ะแชมป์เอาของมาให้ท็อปดิ เห็นคุณแบบคิดถึงผมไง
คิดถึงสิครับ
จริงเหรอ
มันบอกไม่อยากเจอพี่ถ้าเจอจะต่อยให้ดูแบบเนี้ย ไม่ใช่กล้าสาบานเปล่าไม่ไม่ไม่
ทำไมอย่างนี้ผมไม่เห็นคุณออกคลิปเดอะสกาเลยเพราะอะไร
ผมอยากถ่ายคลิปกับพี่มากกว่า
ออกจากบี้อยู่ผมปะเดี๋ยวผมจะส่งคลิปนี้
พูดบอกว่าตอนถ่ายคลิปพี่เอกอะโคตรมีความสุขเลยเว้ยแมนแต่พอถ่ายคลิปพี่บี้ไม่ทำไมกูเครียดจังวะพูดอย่างเงี้ย
พูดจริงเหรอตัดลงนะ
ไม่จริงสาบาน
โอเค
เค้กมา
โอเคโทษที เค้กมาแล้ว
อุ้ยขอบคุณคำดีพี่ท้อเขาให้กูกิน
อืมอร่อยไหม
มันมีพุดดิ้งอะไรเหนียว
มันคือโปรตีนสังเคราะห์ ทำจากเนื้อไก่บด ยี่ห้อเจอไฮมีประโยชน์ ถ้าอยู่กับพี่ต้องกินอะไร
อาหารหมาอาหารหมาอาหารหมา
เออเห็นป่ะไปไปไปคุณไปผมจะคุยกับสาวๆไปหลบหน้าที่ทำอะไรฮะ
ของค่ะ
ซื้อของเป็นเซลล์ไม่ต้องไปขายบี้แต่ขายอีปิกไทม์นะต่อไปนี้ฮะเขาดักมาถามลูกค้าเขี่ยช่องนั้นทิ้ง
ได้เลยบอสดูเสื้อ
คนอย่างเงี้ยถูกใจคือเราไม่ต้องพูดเยอะอะน้องเนี่ยเอาไปเลยเอาไปเลยเนี่ยดูดิผมไม่เอาโพสลงเพจพี่สกาว่าผมมาที่นี่จริงๆทำดีทำดีไม่ต้องบอกเอาไป แมนพาพี่ไปดูข้างบนหน่อยดิตอนนี้สตูเก่าพี่เป็นไงบ้างพี่คิดถึง
คือมันมีเจ้าของใหม่แล้ว
ตอนนี้ผมมาที่นี่เป็นเจ้าของที่นี่
แต่เขามีสี่เลยนะ
เกิดอะไรขึ้นกับห้องผมอดีตห้องผมนะฮะสตูรกมากดูช่องกูเป็นตัวอย่างว่าแมนแชมป์มันเก็บของดีขนาดไหนห้องพ็อปไม่เคยรกนี่คือผลงานของพ็อป Epic Time นะคน สะอาดเรียบร้อยคุณดูเป็นตัวอย่างบ้าง
มาดูห้องแรกกันก่อนก็ได้ห้องพ็อปเก่า
เดี๋ยวผมดูที่ห้องพ็อปคุณสะอาดเท่า Epic Time เปล่า
อ๋อผมกำลังเคลียร์อยู่ครับ
รบกวนทำให้เรียบร้อยนะฮะโอเคไหมแมนต่อให้เราเคยเป็นเพื่อนร่วมงานกันสมัยก่อนแต่ตอนนี้ผมเป็น
ซี อี โอ
ต้องเปลี่ยนสตูครับเพราะผมมาไงผมไม่ใช่พี่บี้ผมคือเอกภาณุ
นี่เจ้าของใหม่
เฮ้ยน้องแมว อันนี้คือแมวจากไหนฮะ
มาคลอดในสตู
แล้วพี่บี้เอามาเลี้ยง
มาเลี้ยง
มีชื่ออะไรบ้างอะแมน
แซลมอนบราวนี่ไทเกอร์ charcoal
แซลมอนทาวนี่ไชเกอร์บาสโก นึกถึงบรรยากาศห้องนี้มาก
อันนี้จะมาดูแลกี่วันนะ
ก็บี้กลับเมื่อไหร่ผมก็กลับอะครับ ห้อง
อีกห้องหนึ่ง
เป็นห้องอะไรแล้วตอนนี้
ห้อง cast เกมนะลองเข้าไปดูได้
นี่ผมให้เขาติดป้ายอยู่นะเนี่ยเห็นปะ
อ๋อ
คือผมจะเดินกาวออกแล้วติดเอกภาณุแทน อ๋อเหรอแป๊บโทษโทษแป๊บนึงถอยก่อนเขาบอกให้ดึง อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้จะเป็นพวกรองเท้าเออ merchandise ที่เอาไว้ขาย
เราเปลี่ยนเป็น Pimple Story หมดเลยนะ
ได้ได้
อันนี้ออกไปทิ้ง เปลี่ยนเป็นรูปผมให้หมดเลยหน้าจอเข้าดูช่อง Epic Time วนสิบรอบปั่นวิวหน่อยช่วงนี้วิวน้อยอันนี้ทำไมเราอ่ะเฮ้ยน็อต
ตัดอยู่
น็อตปิดเลยมึงวันนี้พี่มาในฐานะ ซี อี โอ
พี่ไม่ว่าพี่
ไอบี้มันไปเที่ยวดูไบ
พี่เรียกไอ้บี้เลยเหรอ
พี่ยศ ซี อี โอ เขาเขาแล้ว แล้วเรายิ้มอะไรอ่ะตลกอ่ะคลิปเนี้ยนี่ผมมาในมาดที่น่ากลัวมากแล้วนะ
กลัวพี่บี้กลับมา
มึงจะกลัวอะไรไอ้บี้วะกูเอกภาณุอยู่นี่เอกภาณุ
พี่บี้สวัสดีครับ
เอกไพ
ไม่ฝึกไว้
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พี่ถามหน่อยคือแบบทำไมกินแล้วทิ้งตรงนี้ครับน็อต
ไม่ผมจะเอาไปทิ้งอยู่อยู่แล้วนี่มันยังเหลือนี่อยู่
ต้องมีถังขยะดีๆนะ
ไม่
ไม่กูเห็นถังขยะกูเลยเช็ค
พี่บี้สวัสดีครับ
อะไรวะบี้ เฮ้ยแมนบอกร้านไอติมหยุดก่อน
พี่ครับ
เออ
ไอติมจอดแป๊บนึงแต่ปกติต้องทำงานพี่ๆเขาไม่ให้กิน
ทำไมเขาไม่กินอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวงานช้า
วันนี้ผมคุมผมไม่กินทุกคนครับกินไอติมฟรีครับผมเลี้ยงครับวันนี้โอ้ยเลยครับสั่งเลยครับจริงๆครับ
กับพี่บี้ยังไม่มีแบบนี้เลย
อะไรนะ
กับคนชื่อบี้ยังไม่มีแบบนี้เลยครับ
เอาสองถ้วยไปเลย
ให้มาบ่อยๆนะเอก
ของหวานได้ต่อใช่ป่ะแป้งมึงเอาหมูกระทะมาลงด้วย
เฮ้ย
เอาลงมาวางลงเลยแล้วบอกบี้ว่าอีกสั่ง
สองพันกว่าบาทหมอตู้เลย
เอาดิจ่ายไปดิ
เอาไปช่วยดีกว่า
เอาเป็นถ้วยดิเอาไปเอาไปเอาเอาหมดเลยเอาหมดเลยความสวยงามบริษัทเรา
ทับชื่อเป็นชื่อ
ทับชื่อเลยโดยเด็กเอกภาณุสุขสันต์วันเกิด
ก็คือใช้ป้ายเคยทำมาแล้ว
มันเปลือง สั่งแน่ๆกูเจ๊งอ่ะ
อ๋อสั่งไงให้เจ๊งใช่ไหม
อืม
ไอ้บูมเอาค้อนมาทุบรถเขาสิ
อันนั้นมันพังของ ผมต้องบอกนะครับแสดงความยินดีพี่ก๊อฟนะครับพี่ก๊อฟกับพี่โบจะแต่งงานกันแล้ว
ครับผม
อย่าลืมเชิญผมไปนะ
ได้เดี๋ยวเชิญเอกคนแรกเลย
สุดยอดครับยินดีด้วยครับพี่ก๊อฟ เป็นไงเมื่อกี้จีหมูท้าต่อจะเป็นอย่างนี้ทุกวันจนกว่าบี้จะกลับมาแต่ถ้าคุณไม่อยากเขากลับมาก็บอกเขานะผมจะดูแลแทนแล้วกินหมูท้าทุกวันแล้วก็กินไอติมกินขนมเล่นเกมทั้งวันบอกเขาได้ไหมล่ะ
ผมชักไปบอกเขาแล้ว
อืมบอกเลย
ไม่ต้องกลับมาบอกแม่กูว่า มันตกงานแล้ว
เออชุดห้าหกเก้านี่คือกินเอาโคตรตายนะเนี้ยมาร์คไปเรียกทีมงานสกาทั้งหมดมานั่งกินพี่ออมเชิญพี่พี่ออมเชิญเดี๋ยวผมจะให้คนอุ้มพี่ออมมานะต่อไปเนี้ยคือพี่ออมต้องทำอะไรแบบมีคนยกมือให้สบายๆนะปกติเข้างานออฟฟิศกี่โมงฮะ
สิบโมงค่ะ
ผมเข้าบ่ายสองเพราะผมมาบ่ายสองนะ
ได้ครับ
สบายกว่าตอนพี่บี้อยู่อีกอะอันนี้ร้านไหนเนี่ย
ร้านกระทะเดอะสกาครับเดี๋ยวทุกคนกินเสร็จกลับบ้านเลยนะเดี๋ยวฝนจะตกแล้วผมเป็นห่วงทุกคนกับรถลำบาก กินเสร็จกลับเลยเต็มที่ เต็มที่เลยตัวนี้ดูกินเอาตายจริงนะเนี่ย เป็นไงครับเฟิร์นพี่เป็นซี อี โอที่ดีไหม
สุดยอดมากพี่เอกคือแบบสายเปย์อ่ะเปย์เปย์โคตรสุดอ่ะ
อร่อยไหม อร่อย รู้จักบี้ไหม เดอะสกาคืออะไรอ่ะ ใครคือซี อี โออ่ะ ชอบไหมชอบไหม พรุ่งนี้เข้างานกี่โมง เต็มที่กันทุกคน
เฮ้ยพี่โม
ที่นี่แทน พอดีน้องบี้เขาไปดูไบเอกภาณุเลยมาดูแลแทนเพราะตำแหน่งพี่คือซี อี โอเข้ากับพี่บี้
นี่นี่คือเขาไว้ใจพี่ขนาดนี้เลย
พี่ไม่ต้องบอกอะไรเขาเพราะว่าเราตำแหน่งเข้ากันซี อี โอกับซี อี โอคุยกัน ใช่แมนแมนเอาช้างม่วงเข้าเตาดิ เออจะม่วงให้กินดิอร่อยไหมครับพี่เควิน
อร่อยมากเลยครับมากขนาดไหนพี่
สุดๆเลย
ปกติกินอย่างนี้บ่อยไหมน้อง
ไม่ค่อยได้กินครับ
โอ้เหรอต่อไปนี้กินอย่างเงี้ยเดือนนึงเต็มๆ
โอ้จริงเหรอ
ใช่ครับเอาให้พี่บี้ออกไปให้ได้เลยเดี๋ยวผมให้กินทุกวันเลย
โอ้ยเอาไงดีอันนี้
เออ อะไรนะพี่ก๊อฟ
อยากกินหมูกระทะอีก
เออ
ฮัลโหล อยู่ไหน
อยู่บ้าน
ทำไมไม่มา เนี่ยมาเดอะสกาเนี่ยพี่เอกก็อยู่นี่นี่ อ้าวก็พี่เอกมาดูแลเดอะสกาแทนพี่บี้อะ เขาบอกว่าเขามาดูแล เนี่ยน้องๆมาหมดเลยอะ นี่
ไปทำอะไรกันใครให้ไป
อ้าวก็เขาอยู่นี่
ถ่ายวิดีโอไว้ไงเดี๋ยวเอาไปฟ้องพี่บี้ เขาไปวางอำนาจเหรอ
ใช่เขามาบอกว่าทำได้อะไรตามใจชอบเลยแล้วก็ไม่ต้องทำงาน ถ้างั้นคือเขาโกหกเหรอ
ใช่เขาบอกพี่ว่าเขาจะไปทำกายภาพขา
อ้าว แล้วผมต้องทำยังไงอ่ะ
เหรอสั่งมาเพิ่ม
เก็บไว้เดี๋ยวพี่ฟ้องพี่บี้
โอเคได้ได้ได้
โอ้ทั้งสตูเลยว่าโอ้โห
โอเคเดี๋ยวผมถ่ายให้
โอเคโอเค สุดยอด
ใครคือซี อี โอที่นี่ใครคือซี อี โอที่นี่
เอกภาณุไง
ใครซี อี โอที่นี่นะใครคือซี อี โอที่นี่
เขากลางมากเลยพี่ทับทิม พี่เอกมาดูแลแทนใครนะ มาดูแลแทนใคร
ดูแลแทนบี้ทำไมอ่ะ
พี่บี้เหรอ
บี้ไง
บี้อย่างเดียวเลย
เอาก็เรายศเท่ากันซี อี โอเท่ากันทำไมต้องเรียกพี่อ่ะ
ดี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 
ไม่เข้าใจ
โอเคครับ
เออ
เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ชัดเจนนะผมเก็บหลักฐานไว้หมดแล้วโดนแน่
พี่มาดูแลแทนบี้ไอ้บี้อ่ะบอกพี่อ่ะให้มาดูแลที่นี่วันนี้ผมมาดูแลแทนน้องบี้ไอ้ฟันห่างๆอ่ะ ไอ้บี้มันไปเที่ยวดูไบ
พี่เรียกไอ้บี้เลยเหรอ
มึงจะกลัวอะไรไอ้บี้วะกูเอกภาณุอยู่นี่อะไรวะบี้